สวัสดีครับผมวันนี้เราพาดาวมาที่ไหนกันรู้ไหม
ที่สระว่ายน้ำค่ะ
อาดาวอยู่ที่
มีไดโนเสาร์ด้วย
เอาเหรอ นี่ครับทุกคนเรามากันที่สวนน้ำนาวาแรงนาวาแรง
ก็ดูที่ป้ายสิคะ
อาหนาหนีไหน โอ้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันนะครับ
นี่ซื้อมาแล้วค่ะแล้วก็จะมีอันนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้สัตว์ปลอม
อ๋อ โอ้ยมีห้องพักด้วยนะ
มีคนนึงนะ
นี่ไง ต่างๆนานานะครับรายละเอียด ว้าว โอเคป่ะเดี๋ยวเรา
มีคนเอาบัตรแบบไหนคะสองร้อยรวมห้องแกงร้อยห้าสิบไม่รวม
เอารวมเลยค่ะ รวมจิ้มเลยจ้ะ
อ่ะ
ดู
อ๋อ
รวมเลยนะคะ
ค่ะ
นี่
ครับผม
รวม
นะคะ
คือทั้งหมดเลยใช่ไหมเล่นได้ทุกอ๋อ
ใช่ค่ะเล่นได้ทุกโซน
ครับโอเคนะผมตอนนี้เราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยหมดแล้วนี่คือเราซื้อทุกโซนเลยใช่ไหมนี่ครับทางเข้าสวนน้ำนะครับ มันมีสี่โซนด้วยกัน มาโอ้โหนี่ทางเข้าเลยต้องสแกนไหมอ่ะ ไม่ต้อง
จะกระโดดเลยอ่ะ
โอ้บรรยากาศนะครับร้านอาหารก็เต็มเลย มี
จะเป็น
ใจเย็นเรารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เก็บรองเท้ากันก่อนนะ
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเอาอยู่ไหนอะ
อันยา
จะเล่นกับลูกคุณพี่เลยคุณพ่อ
นี่ค่ะ
สองคนนี้ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเอา
เอาสามารถขอแขนหน่อยค่ะ
แม่วันอย่ามาเล่นที่นี่ไม่รู้เลยขอไปเล่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
นะครับ
ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอคุณพ่อเปลี่ยนชุดก่อนรอคุณพ่อเปลี่ยนชุดก่อนแล้วมาเล่นด้วยกัน
จะไปสัตว์เด็ก
ครับมาเปลี่ยนชุดกันก่อน เอ้าทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมหรอ
เนี่ยจะต้องใส่แบบนี้
ก็ใส่แบบนี้แหละ อ่า ตรงไหนอ่ะ อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่อุ้ยมันลึกมากเลยเนาะ ตรงไหนอ่ะ อันนี้คือ เราซื้อทุกโซนนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าได้ทุกโซนเอาเราจะสไลด์ลงมาเหรอ ฮะ
เราลงไปค่ะ
ตรงไหนอ่ะ หืม
ตรงนี้อ่ะไม่ลึก
เอาตรงนี้เหรอ
ตรงนั้นอ่ะ
อ่า อ๋อ ตรงไหนอ่ะโอ้เล็กๆนั่นเหรอเอ้า ทำไมมันเดินวงเยอะจังอ่ะ
ก็มันต้องเดินเยอะ
เอาเหรอ
นี่อ่ะ
อ๋อมัน
ที่เราขาถืออยู่นะ
เอาเหรอ มากันเมื่อไหร่อ่ะ โอ้ยตรงนี้ขาถึงเฮ้ยเยอะ ฮะ โอ้โห เอ้ยอยู่ไหนกันโอ้ พ่อลืมลืม แป๊บนึงนะอาดาวอ่ะอาดาวถ่ายคนเดียวสิ จะเอาขาเหยียบตรงนั้นเหรออ่ะ ดาวอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวที่ ไปแล้วไปแล้วก็มาเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนกันทุกคนอาดาวอาดาวสวัสดีสิ โอ้โห สวนน้ำนะครับดูสิทุกคนใหญ่มากเลยแล้วมีเยอะมากเลยนะครับ นี่ไง มาสิมาสิเอามาพร้อมกันหนึ่งหนึ่งสอง โอ้โห อ่ะหนึ่งสอง ว้าว อ่า โอเค ทุกคนเรากำลังจะสไลเดอร์กันนะ ว้าวน่ากลัวมากเลยสไลเดอร์นะคะ อาดาวไปคนเดียวไหมอ่ะ อาดาวมาอยู่ข้างหน้าพ่อไหม เอามา อยู่ข้างหลังพ่อสิ มาจับข้างหลังพ่อจะอยู่ข้างหน้าเหรอ มา เอาเอามา มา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  อาดาวไม่สไลด์เหรอ มาไม่เอาเหรอ เอาเหรอ นี่เราสไลด์กัน มันต่ำนิดหน่อย เอาเรา เอาเราสไลด์หน่อยไหมอู้น้ำเข้าหู ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนโซนมาแล้วดูสิโอ้โหใหญ่โตมากเลยทุกคน มันจะค่อยๆลึกใช่ไหมดาว นี่ไง อ๋อตอนนี้จะค่อยๆลึกแล้วนะ โอ้ โห
แต่อยากขี่แต่ไม่อยาก
อยากขี่ตรงไหนอ่ะ หืม
ไม่อยากขี่กลัว
กลัวเหรอ ดูสิทุกคนโอ้ยสวนน้ำมันใหญ่มากเลยนะ เล่นได้ไม่หมดนะครับ
เล่นได้หมด
เล่นได้ไม่หมด
ตอนนี้มันเริ่มลึกอ่ะ
ใช่ไหม ใช่อะไรอ่ะมันลื่นเหรอมันลื่นเหรอ อันเราไปขี่ข้างบนไหมไปขี่ล่องแพไหม ฮะไปขี่เหรอ เอาดาวขึ้นไปเลย โอ้ เอาดาวไปคนเดียวนะ อย่าดิ้ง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  มาเดี๋ยวพ่อเข้าไปนอนแล้วนะ ฮะ อาดาวเดี๋ยวพ่อขึ้นมานอนนะ จบ ขึ้นมาสิก็ขึ้นมาขึ้นมาพร้อมกันสิ มาก็ขึ้นมา ดูครับทุกคน นอนได้ด้วย เอาล่องแก่งกลางล่องแก่งดูสิ อ่าใช่ใช่ มากันครับ อ่ะดาวเดินช้าๆนะ อู้สไลเดอร์ใหญ่โตมากเลยทุกคน ไม่กล้าสไลเดอร์เลยว่ะ ไปอ่ะดาว เดี๋ยวเราไปล่องแก่งกันนะ ไหนอะ หา อะดาวกลัวไหม มันน่ากลัวอยู่ใช่ไหม
แต่มันน่ากลัวอยู่
เอาเหรอ ไป เดินช้าๆนะ
แต่ที่เนี่ยเราไม่อยากได้ที่นั่ง
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นมันน้ำมันเหม็นอยากได้แบบนี้
เอาเหรอ
โอ้ตอนนี้ยาม
อ๋ออันนี้ก็ล่องไปใช่ไหม ร้านเท้า ร้านเท้าเย็นมากเลย อ๋อมันจะล่องไป ตรงนี้ลึกเหรอ ลึกลึกลึก อันเราเราไปล่องไปอยู่นู่นไปเอาขี่ขี่ที่พ่อมา ทุกคนน้ำมันลึกมากนะ เอาดาวสไลเดอร์ไหม ดูสิ เดี๋ยวเราจะไปล่องล่องแก่งกัน นี่ไงเราจะไปล่องกัน ไปล่องแก่งกัน นี่ไงเราก็ล่องไป ไปเดี๋ยวเราเอาสี เดี๋ยวเราเอาสีเหลืองกันดีกว่าเนาะไปอ่ะลง เอาเราขึ้นข้างบนเลย โอเค ดาวขึ้นข้างบนคนเดียวนะให้พ่อขึ้นด้วยไหม เอาเหรออู้ดาวอยู่ไหนกันอ่ะ โอเค อ้าวตอนนี้ดาวทำอะไรกันอ่ะ ก็นี่ไงกำลังมาอยู่เนี่ยดู ล่องไปล่องไป
ทำอะไรได้ไหม
เอานี่สิ นี่ไง อ่ะดาวเดี๋ยวเราขึ้นสองคนพร้อมกันเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่ไงนี่ไง อ่ะดาวไม่ต้องกลัว นี่ไงมันกำลังไปของมันอยู่ อืมนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็นตัวดาวจะให้คน
เออ ดูสิอ้าวไม่ไปแล้ว อ้าว เอาเหรอ อ๋อพอตอนอยู่อย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้ไงนี่ไง
แบบนี้ต้องผมอ่ะ
นี่ไงทุกคนนี่ไง ว้าว
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยใหญ่มากเลย
ดูสิทุกคนเรามาล่องแพ
อย่าเอาอันนั้นอ่ะไม่เอาอันนี้อ่ะ
เรามาล่องแก่งกัน มาล่องแก่งกับลูกสาวเดาทำอะไรอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา อะไรอ่ะ เป็นไรมีอะไรกลัวเหรอ โอ้น้ำจะมาแล้ว ไม่มานะไม่มาโอ้มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับดูสิทุกคน มีไดโนเสาร์ให้ชมด้วย โอ้นี่ไงกำลังมาอยู่ ดูสิโอ้ โอ้ยลองไปไกลนะ ดูสิ เอาเหรอ ว้าว
ที่นี่ลึกไหมพ่อ
อืม
ลึกไหม
ลึกอยู่นะ ลึกอยู่นิดหน่อยโอ้โหมีสระน้ำมี สวน เยอะมากเลย เอาไปสิ เออปะ ปั๊ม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  ปั๊ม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  โอ้โหน้ำจะมาแล้ว ลงมาลงมาลงมา น้ำมาแล้วทุกคน
เราเราไป
เรือป่ะ
เฮ้ย
ไปรีบหนีกันรีบหนีแบบนี้แหละมาเดี๋ยวพ่ออุ้ม มามาเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้ม โอ้โหมี ไป จะมาแล้ว
อย่ามา
นะ ดูสิ ไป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  เอา มาขึ้นมา
เราจะมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เป็นไรที่นี่ไม่
เอาเหรอ อืมเอาดาวถอยนะ มันจะมาแล้ว เอ้าไม่ขยับแล้วเอาดาวรอด้วย เอาดาวมา มันไม่ขยับแล้วอ่ะ เอา โอ้ มัน มันใหญ่มันใหญ่มากเลยทุกคน ใช่ไหม
อย่าเอาไปก่อน
เออ มา
อย่าให้เขาไปก่อน
เออน้องเขาจะไปก่อนน้องเขาชื่ออะไรฮะชื่ออะไรครับ ชื่อยาย่า
ไม่จะเยอะ
โอ้ ชื่อยาย่านะยาย่ากำลังจะไปกันแล้วนะทุกคนดูดิ ดูนะครับ
เว้ย
ก้าวข้ามไป นิดหน่อย เดินดีๆเราต้องเอามือเกาะอกนะ
อย่าไปสองคนนะ
ไป โอ้ พี่น้องครับโอ้
แต่นั่งตรงนี้ล่ะ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แต่ว่าอย่าลงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
จับมือไว้แบบนี้นะ เกาะเกาะอกไว้
ฮะ
อ่ะ
ก็สิ
เกาะอกไว้แบบนี้นะ
ก็สิ
<laughs> โอ้ยผมก็กลัวนะเนี่ย <laughs> โอ้ยมันสูงมากเลยทุกคนดูสิ กล้าไปไหม
ให้เพื่อนขี่ข้างหลัง
ไปสองคนพร้อมกันเหรอ อาดาวไปไหมอาดาวกล้าไหม
ไม่อยาก
อุ้ยมันมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เอาพร้อมแล้ว
อยากเล่นยังไงอยาก
เอา เอาไปเลย เอาโอ้ โหน้องเขากล้ามากเลยว่ะผมยังไม่กล้าเลยทุกคนปิดปากไว้นะปิดปาก เดี๋ยวก่อนดูน้องเขาก่อนนี่ อาดาวจะไปเหรอ เดี๋ยวมันจะลื่นนะ อาดาวเดินลงดีๆนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ไม่กล้าเล่นได้ยังไงเนี่ย โอ้ยมัน ฮะ โอ้เฮ้ยมันน่ากลัวนะอันนี้ขนาดแค่โอ้โห โอ้โหเหมือนเรากำลังแบบเร็วมากเลยเนาะเมื่อกี้ หากล้าเล่นได้ยังไงอ่ะ น้ำเข้าจมูกหมดเลยว่ะ ดาวกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะครับทุกคนมามา โอ้โห อาดาวต้องจับมือแบบนี้ไว้นะเหมือนเราสไลเดอร์อะจับมือไว้เอาเอาไปสิไปไหม ไม่เอาแล้วเหรอ อุ้ยมันใหญ่ใหญ่แล้ว นะไม่กล้าเลยครับบอกเลยว่าไม่กล้าเลยเนาะโอ้เหมาะสำหรับคนชอบท้าทายนะครับมากันได้นะ ใช่ไหม
ว่าแม่ให้ซื้อของยาเราอยาก
อืมไม่ต้องซื้อนะครับดูสิ สามสอง ใกล้จะออกมาแล้ว
ไม่เห็นเลยอ่ะ ว่าเขา
โอ้อ๋อ เอามา เอาเอามันไม่สิ้นเหรอ โอ้ <laughs> ไม่สิ้นนะโอ้น่ากลัวมากเลยถ้าเรากล้าทำไหม กล้าสไลเดอร์ไหม อืม มา ดาวกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วทุกคนโอ้ ลบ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 อ้าว โอ้โห เขียนมากเลยดูสิ ฮะ
เราไม่อยากเอาเลยเราไม่สนุก
โอเค
เข้าดูนะเดี๋ยวดาวเป่าให้ดู
นี่ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม เราเล่นสวนน้ำที่เชียงรายเนาะเดี๋ยววันนี้ก็บ๊ายบายกันแล้วก็ครั้งต่อไปก็เจอกันใหม่นะครับโอเคมานะเดี๋ยวเราบ๊ายบายกล้องกันเดี๋ยวเราจะโยงขึ้นไปนะทุกคนหนึ่งสองสามบ๊ายบาย